เรื่องอะไรอารมณ์ไม่ดีนะเนี่ย มาฉลาดกับเรานะเมื่อวันคืนไหนเฮียนัทโทรมา อะไรว่าเดี๋ยวเปลี่ยนใจไปรักสมจิตไปมารักเรา เขามีแกไงถ้าแกกลับบ้านไปเขาก็ต้องรักฉันคนเดียว แกไปคุยอะไรกับเฮียนัทไม่เอแกไม่ต้องยิ้มสมจิต ใช่ไหมอาม โทรมาที่อามหาว่าสมจิตอยู่ไหนแทนที่จะหาพี่แบม ไม่พอใจแล้วจริงๆเดี๋ยววันนี้จะไปซื้อกระโปรงใส่ให้สวยเดี๋ยวดูที่เฮียน่าจะชอบไหม โอ้ยหมั่นไส้เลย แกยิ้มอะไรอ่ะ แกขำอะไรฉันสมจิต ฉันอกหักอยู่นะ ฉันอกหักอยู่นะจริงเฮียนัทไม่สมควรทำกับฉันแบบนี้
แต่ที่ เออสมจิตพี่แบมเขาจะเปลี่ยนเป็นนุ่งกระโปรงแล้วว่ะเขาจะให้เฮียนัทสนใจเขาแล้วทำไงอะ
อยู่ดีๆแทนที่จะโทรหาเรามาโทรเขาเครื่องเรา อามอยู่ไหมพี่แบมบอกอยู่ค่ะคุยกับพี่แบมมันไม่คุยจะคุยกับสมจิตโอ้โห
โอ้โหทำไมอย่างนั้นเล่า
ของขึ้นเลยอะ
ทำไมอย่างนั้นเล่า
อะไรก็สมจิตอะไรก็สมจิต
ก็สมจิตเข้ามาก่อนนะพี่แบม
บ้าหรือเปล่า
เอ้าทำไมอย่างนั้นเล่า
คนสวยๆแบบเราไม่ชอบ ไปชอบ
วันนี้เป็นอะไรวันนี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่มีตอบโต้พี่แบมเลยวันนี้งงมากเลยอะ
สมจิต เดี๋ยว แกไปพูดอะไรกับเหียนัทว่าบ้างเปล่าสมจิต แกไปพูดอะไร
ไม่ตอบโต้พี่แบมด้วยวันนี้ดูดิ ให้พี่แบมพูดคนเดียว
ไม่มันไม่ป่าหรอกแกเคลียร์เลย
เอา วันนี้
ทำไมแกนิ่งอะ
วันนี้มาแปลกว่ะ
หืม
เอา
นิ่งทำไมพูดออกมา แกไม่ว่าอะไรฉัน
ไม่ตอบด้วยไม่ตอบด้วยพี่แบม <laughs> ทำไงก็ไม่ตอบโอ้โห
งงวะ
งงอ่ะงงอ่ะ
สมจิต แกไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรฉันไว้ ฮะ อ้าวทำไมแกไม่พูดอ่ะ
เป็นใบ้ซะแล้ว เออ
ทำไมแกมายิ้มเยอะเย้ยอะไรฉันนะ
อย่ายิ้มเนี่ย
อ้าว ทำไมทำตัวแบบนี้อ่ะ
คุณ
โอ้โห อยู่ดีๆเย็นนั้นก็เปลี่ยนใจแต่งั้น เดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะมารับไปกินเอ็มเคนะแบมไอเราก็ไปซื้อเสื้อผ้าสวยอ่ะโทรมาบ่อยเอามาไม่ไปกินแล้วจะไปรับสมจิตแทน อะไรวะสมจิต
อืม
เอาไง
เมื่อคืนเขามี
มาแป๊บอะไรนะ
พี่แบมเมื่อคืนเขามีแฟนใหม่นะนักข่าวด้วยเออไม่ธรรมดานะครับ
อ้าว เหรอ
เออ
เจ็ด
กลุ่มนัก
แกมีแฟนเป็นนักข่าวเหรอ
ข่าวอ่ะ ไม่ธรรมดา
ไอ้เฮียนัทก็อกหักนะ
เป็นไงวันนี้ไม่ตอบโต้ด้วยเป็นยังไงสัญญาณไม่ตอบรับวันนี้
อ่ะนี่เป็นไร
สัญญาณไม่ดีแน่เลยยุเอ้ยไม่ตอบโต้ด้วยวันเนี้ย พี่แบมไม่ขึ้นแล้ววันเนี้ย ยังไงก็ไม่ขึ้นพี่แบม แบมคุยกับใครอ่ะพี่แบมคุยกับใครอ่ะ พี่แบมเขานั่งคุยกับใครอ่ะตอนเนี้ย
สมจิต แกเป็นไร
เอา
อ้าวแกเครียดอะไรวะ
เอ้ยวีวันนี้สมจิตเป็นไรอ่ะวี
ฮะ
วันนี้เป็นไรอ่ะไม่มีเงิน
ไม่มีเงินมั้งครับผม
<laughs> เหรอทำไมอ่ะ
เขามีเรื่องเดียวครับผมรู้
<laughs> เหรอเฮ้ยวันนี้เขาไม่ตอบโต้เลยอ่ะ
ไม่มีเงินอะไรเดี๋ยวเย็นนะแกไม่เหนื่อย
งงไหมอ่ะวี วันนี้เด็กเธอเป็นอะไรอ่ะ เธอไปทำอะไรเขาหรือเปล่าวี
ผมรู้ฐานที่หมดครับผม
เธอไปทำอะไรเขาหรือเปล่าวี
เบาเลย
ถ่านวิทยุหมด
ใช่แน่นอนครับผม
เหรอแบตหมดเหรอยุ
เมื่อวานทั้งวันเลยครับพี่ยุ
<laughs> วันนี้เงียบอ่ะพี่แบมคุยกับใครไม่รู้อ่ะ
ปิด
พี่แบมคุยกับสัมภเวสีเหรอ
เขาไม่คุยกับเราแล้วเฮ้ย
พี่แบม ไม่ตอบโต้พี่แบมด้วยวันนี้งงมากเลยอ่ะ ไม่ตอบโต้ด้วยยุดูเด็กยุนิ่งอ่ะ นิ่งอ่ะ
เทียน
จ้า
มึงเป็นไร
ไม่เป็นไร
ไปสิไปช่วยเขาลงแล้วนะ
ฮะ
ไม่เป็นไร
เขาให้ไปช่วยลงนั่นนะ
ลงเลย
อ่ะ
เออเขามาลงเอง
เออ <laughs> ไม่ทำด้วยวันนี้เอาแล้ว เอาแล้ว วันนี้เป็นอะไรวันนี้สมจิตวันนี้คือเป็นอะไร
อืม
เมื่อวานให้คุยกับหนุ่มหน่อยโอ้โห วันนี้เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะขุนไม่ขึ้นน่ะ อันนี้พี่แบมเอ้ยคุยคนเดียวแล้ว เออเป็นไงเป็นไงเป็นไงวันนี้มานิ่งอ่ะ
แอคด้วย แอคด้วย
เฮ้ยวันนี้มานิ่งอ่ะ งงมากเลยอ่ะใช่สมจิตคนเดิมเปล่าวะเนี่ยสมจิตคนเก่าไปไหนวะเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะสมจิตอ่ะ
สมจิตแกกินยาวันละกี่ขวด
สมจิตไปไหนวะ
กินยาวันละกี่ขวด
เฮ้ยคนใหม่ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยวันนี้เศร้าเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมีอะไรเพื่อนบอกเราได้นะเดี๋ยวเราช่วยเพื่อน
ถามว่ากินยาวันละ
เธอทำอย่างนี้ฉันไม่สบายใจเลยนะ
กี่ขวด
ไม่เธอเป็นอะไร มีอะไรเธอบอกฉันดิ
เงียบ
เป็นไรเปล่า ไม่มีตังค์ใช้เหรอหรือไง ฮะ
เช้า
มันเป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรบอกฉันนะเพื่อน ปวดหัวตัวร้อนเปล่า
เป็นไรเนี่ย
เอายาพาราไหม เอายาพาราไหม
ไม่รู้
มันงงอ่ะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนสมจิตฉันไปไหนวะ
เออ
เฮ้ยฉันงงมากเลยอ่ะฉันปรับเข้าเธอไม่ทันนะเนี่ยตอนนี้ฉันงงมากเลยในชีวิตเนี่ย
นี่ตัวปลอมหรือเปล่า นี่ตัวปลอม
เธอต้องตอบโต้ฉันนี่วันนี้เธอเป็นอะไรวะพี่แบมคุยคนเดียวอ่ะนั่งคุยกับกระเทียมดูอ่ะ
สมจิตตัวปลอมมาเนี่ย
เออตัวจริงไปไหนวะ เฮ้ยอยู่บนตึกเปล่าวะตัวจริง แม่ ไม่ทัน เห็นสมจิตไหมวันเนี้ย
อ้าว สมจิต
ไว้หน่อยสมจิตไปไหน
อ้าว
ตายไปแล้วเฮ้ย
สมจิตอะไร
ไอ้พูดอย่างนี้ไม่
เอ้ย
เฮ้ยไอ้พูดอย่างนี้ไม่ได้นะหน่อย
ดู ยูทูบดูเจ๊หน่อยว่าแกดิ
เนี่ยรอบไป5 นาทีแล้วยังไม่ตอบโต้เลย สัญญาณไม่ดีหรือยังไงวะหรือว่าแบตหมดหรือยังไงวะเนี่ยงงมากเลย ฉันงงกับชีวิตมากเลยตอนนี้
ไป20ก็วันนี้ โอ้ไปฟรี
นอด
เอาให้20ไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจดอะไรอ่ะ ไอ้เพื่อนมีตังค์ใช้มาถามจริง
เจ็ดเบอร์ เจ็ดเบอร์ผัว
ไม่มีเหรอหมดเหรอ ฮะ
หมด
เออเดี๋ยวจะให้ว่าโอ้โหเธอทำอย่างนี้ฉันไม่สบายใจอ่ะ
ไปฟรีเจ๊หน่อยเรียกให้ตังค์อ่ะ
ฉันนอนไม่หลับนะถ้าเธอทำอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวฉันจะให้ใช้เอาเท่าไหร่เพื่อน
ได้เดียว
ฮะ ถามว่าตะคำมึงมีถึง100ไหมโอ้โหเล่น100เลย สัก50 บาทได้ไหมเพื่อนต่อรองกันก่อน
แล้วแต่
แล้วแต่นะโอเคนะ50 บาทนะเดี๋ยวให้เพื่อนฉันเห็นเธอไม่ยิ้มฉันไม่สบายใจไปวันนี้ฉันลงทุนฟักเองเลยวันเนี้ยอ่ะ หมดงบแล้ว เมื่อเราเห็นเพื่อนไม่พูดไม่คุยไม่สบายใจไง อ๋อไม่มีตังค์ใช้โอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวฉันให้
ต้องให้เราเดี๋ยวผัวเขาก็โอนมา
เอ้ยแฟนเขายังไม่มาพี่แบมเอ้ยให้เขาไปเถอะกินขนมนมเนย
ก็มาเดี๋ยวเฮียนัทอ่ะ
นะเออ เพื่อนไม่ตอบโต้โอ้โหมันเป็นอะไรวะนี้โอ้โหงงมาแล้วงงมากเลย
แต่เสร็จเฮียหน่อยแน่เฮียนัทอ่ะ
เฮ้ยไม่ตอบโต้เลยอ่ะ จะเข้าหนึ่งคลิปแล้วเนี่ย ยังไม่ตอบโต้เลยนะฮะ
ไม่สบายแล้วมั้ง
FC ยังงงมากไหมเนี่ย เราก็ว่างงเราก็ว่างงนะ
ไปไหนนะ
งงมากเลยอ่ะ
ไปตัวไหนมาเปล่า
วันนี้มันรู้ไปไม่ได้กินมากกว่านะจะว่ากินตัวไหนคงไม่ได้กินอ่ะเพื่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะให้เพื่อนติดตัวสัก50 บาทนะช่วยๆกันนะกันเธอ นะถือว่าช่วยๆกัน นะวันนี้ให้ FC ช่วยลุ้นหน่อยวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับเด็กใหม่ไปแล้วนะเด็กใหม่ เด็กใหม่ <laughs> เมื่อคืนนี้ถ้าใครดูคลิปเมื่อคืนนะคะแต่วันนี้ ให้กำลังใจสมจิตหน่อยวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่สบายใจเลยไม่ตอบโต้เลยดูสินิ่งจะครบไลฟ์แล้วเนี่ย อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นน้องคนไหนสมัครได้จริงขวามือลำลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกิน3ตัวเนาะ1 2พออย่า3 4 5อย่ากดรัวนะเพราะไม่อยากเห็นคอมเมนต์มันสติ๊กเกอร์เยอะมากนะคะ ทยอยทยอยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะโดนปิดกั้นช่องนะคะเดี๋ยววันนี้งงมากเลยกับคุณสมจิตไม่รู้เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวรอติดตามช็อตต่อไปแล้วกันเนาะให้กำลังใจหน่อยนะคะวันนี้